ก่อนเราจะเชื่อมเราต้องเอาลูกหัวสอนออกจากจุกก่อนนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันมีแรงอัดหรือแรงดันนะครับ นี่ผมจะออกนะไม่ได้เชื่อมนะ ใช้ไฟเบาๆนะเพื่อนนะ โอเคเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเอาคอมออกมาเทสดูด้านนอกครับ พอเราออกมาเสร็จนะครับเราตั้งในย่านเสียงนะ มันจะเป็นคล้ายๆสัญญาณ Wi-Fi นะ เราย่านของมันจะ เป็นลักษณะนี่ครับนี่ ขีดๆพอเราหันมาในย่านเสียงนะเราก็จะ เทสเสียงโดยการเอานี่สองอันนี้ ครับมีดังตีด คือถ้าเราวัด ไอ้สามตัวนี้ครับนี่ถ้าวัดอย่างเงี้ย แล้วแตะที่โครงถ้าเกิดว่ามีเสียงดังตีดแสดงว่าคอมตัวนี้ช็อตนะครับแต่นี้มัน วัดขาแล้วมันไม่ดังแสดงว่าคอมยังอยู่ ไม่ช็อตรอบก็น่าจะลูกสูบติดนะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำการผ่า ผ่าดูด้านใน ครับผ่าเป็นวงนี้เลยเนาะ ผ่าเป็นวงนี้ เดี๋ยวมาผ่ากันเลยครับ นี่ครับผม ลักษณะด้านในเนาะก็จะเป็น นี่ครับ เป็นตัวนี้โหลูกสูบติดครับเพื่อนเนี่ย นี่ครับ ลูกสูบก็ติดอยู่นี่ นี่ครับหมุนไม่ไปเลยครับ นี่จะเป็น ลูกสูบที่อยู่ในเครื่องเนาะ ตอนนี้ ลูกสูบมันติดนะครับก็เลยทำให้ ให้เครื่องมันไม่ทำงานนะครับ เป็นของอินเวอร์เตอร์นะเดี๋ยว ล้าง จะใช้ น้ำมันของเขาไหลล้างนะล้างแล้วก็ลองขยับลูกสูบดูว่า มันจะโอเคไหมครับ น้ำมันคอมน่าจะแห้งนะเพื่อนนะ นี่นะเหลือแค่นี้เอง นี่หกไปหน่อยนึงนะแต่ว่าก็ยังน้อยอยู่ อ๋อจึงเป็นสาเหตุให้ลูกสูบมันมันติดนะครับมันไม่มีน้ำมันไปหล่อลื่นนะครับ ผมใช้ เอฟ สิบเอ็ด นะในการล้างในครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะเทเข้าไปล้างตรงลูกสูบก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ไขควงนะงัดตรงก้านสูบนะครับเพื่อให้ก้านสูบมันขยับ ถามว่ามันจะใช้ได้นานไหมครับถ้าไปซื้อลูกใหม่ก็แพงนะครับ แต่ว่าเราต้องล้างสะอาดเสร็จเราก็ต้อง เอาไปเป่าให้แห้งนะครับเพราะว่าน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด มันจะกัด นะครับ นี่ผมเทใส่ใส่ไปตรง กระบอกลูกสูบนะ ตรงนี้ เทเข้าไปตรงกระบอกลูกสูบ เพื่อให้มันไปกัดสนิมนะครับ ที่ติดอยู่ตรงกระบอกลูกสูบ เดี๋ยวเราเอาไขควง เคาะๆหน่อยนะครับ เคาะตรง ลูกเบี้ยวนะตรงนี้ แข็งโป๊กครับแข็งโป๊ก มันจะขยับได้ไหม เริ่มขยับได้แล้วเพื่อน เริ่มจะขยับได้แล้ว นี่ครับเริ่มจะขยับแล้วครับ อันนี้ออกสุดแล้วนะมันต้องเข้ามาทางนี้ โอเคหลุดแล้วครับเนี่ย ขยับได้แล้ว น้ำมันมันแห้งนะเพื่อนน้ำมันคอมแห้งนะครับตัวนี้เกิดอาการ ติดนะครับเพราะน้ำมันแห้งหมดเลย ผมก็จะล้างอีกรอบนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำมัน เอฟ สิบเอ็ด ออกจากระบบให้หมดเลยนะครับ ลูกสูบเขาก็เด้งออกมาข้างนอกได้แล้ว เทลงไปอีกหน่อย น่าจะหลุดแล้วนะครับน่าจะหลุดจากการติดแล้ว โอเคหลุดแล้วครับเพื่อนเลย แต่ยังแน่นอยู่นะ อ่าผมกี้ผม ลองหมุนดูแล้วเนาะนี่ครับมันหมุนได้แล้ว ทีนี้เราก็ลองเสียบ รีเลย์ overload ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะมีแรงเหวี่ยงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแสดงว่าคอมใช้ได้อยู่เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก รอให้รีเลย์มัน ตัดก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับเหมือนไฟไม่เข้า โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับ ถอดปลั๊กครับผม ก็แสดงว่าที่มันไม่ทำงาน สาเหตุเกิดจาก ลูกสูบ ครับมันติด เนาะมันก็เลยไม่ทำงาน ทีนี้พอมันมันติดนะครับเราก็เสียบแป๊บนึงนะ แล้วเราลองมาเอามือดันๆดูว่ามีแรงลมหรือเปล่านะครับเสียบใหม่อีกรอบครับผม แต่แป๊บเดียวนะครับเพื่อนครับ รอให้ อันนี้ทำงานก่อนนะ แล้วก็มืออุดอุดอุดดูก่อน มีไฟนะ โอเคแรงลมมีนะครับ และที่ มันหมุนยากสาเหตุเกิดจาก น้ำมันคอมมันหมดนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำมันคอมใส่อะไรเข้าไปนะครับ ให้พอดีกับ ตัวคอมนะครับเดี๋ยวเราเมื่อขั้นตอนต่อไปแล้วก็ ปิดฝานะครับแล้วก็จะมาเติมน้ำมันคอมกัน